การโควิดเนี่ยคุณหมอพีรยุทธ์ท่านแนะนำเอาไว้ 9 ข้อด้วยกันค่ะ
ข้อที่หนึ่ง
ล้างมืออาบน้ำทำความสะอาดร่างกายด้วยสบู่ทั้งก่อนและหลังการมีเพศสัมพันธ์ ข้อ 2 งดการจูบปากหรือแลกน้ำลายเนื่องจากมีการพบเชื้อโควิดปนเปื้อนอยู่ในน้ำลายด้วย
ข้อสาม
งดการทำ oral sex หรือมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักเนื่องจากมีการพบเชื้อโควิดปนเปื้อนในอุจจาระด้วย
ข้อที่สี่
ใช้ถุงยางอนามัยแผ่นยางอนามัยถุงมือยางจะช่วยลดการสัมผัสกับน้ำลายหรือสารคัดหลั่งอื่น
คือในยุคนี้จะต้องใช้ถุงยางอนามัย แผ่นยางปูใช่ไหม
แล้วก็ใช้ถุงมือยาง
แล้วก็ต้องใส่ถุงมือด้วย นะฮะแล้วยังไงต่อ
ข้อที่ 5 ให้ใส่หน้ากาก2ชั้นนะคะ
ฮะ
หน้ากาก2ชั้นโดยให้สวมหน้ากากผ้าทับหน้ากากอนามัยปิดจมูกและปาก
ระหว่างมีเพศสัมพันธ์
ใช่เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ ผ่านการหายใจหอบหนัก
คือระหว่างมีเพศสัมพันธ์คงจะมีอาการหอบเหนื่อยหรือหอบหนัก
ก็เลยต้องใส่หน้ากาก 2 ชั้นค่ะ
ใส่หน้ากากสองชั้นเลย นะ แล้วข้อที่6หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ ในท่าทางที่หันหน้าเข้าหากัน ป้องกันการสัมผัสแบบใกล้ชิดบริเวณใบหน้า และลดการสัมผัสกับน้ำลายหรือสารคัดหลั่งอื่นๆระหว่างมีเพศสัมพันธ์คือ ให้เลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในท่าทางที่หันหน้าเข้าหากันต้องหันหลังเข้าหากันเอ้ยไม่ใช่สิ ไม่รู้ละ
คือคุณหมอบอกคือให้อย่าไปใกล้ชิดกันบริเวณใบหน้า อะไรประมาณนี้
และข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งนะ
ค่ะ
ให้ใช้เวลาน้อยที่สุด คือสั้นๆช่วงเวลาสั้นๆให้ใช้เวลาร่วมกันให้น้อยที่สุด
ค่ะ
ข้อที่7
งดการมีเพศสัมพันธ์แบบกลุ่มหรือการสลับคู่นอน
และข้อที่8
ใช้น้ำยาฆ่าเชื้ออย่างเช่นแอลกอฮอล์ 70% ผงซักฟอกน้ำยาซักผ้าขาวเช็ดหรือทำความสะอาดบริเวณที่นอนหรือพื้นที่ที่มีกิจกรรมทางเพศ
และข้อที่9พวกอุปกรณ์ก็ทิ้งให้ดีด้วย
ทิ้งถุงยางอนามัยแผ่นยางอนามัยถุงมือยางที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่งลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด
ก็มองในมุมหนึ่งก็ดีอะ
ค่ะ
เป็นคำ